เปิด ครูคิวกับน้องชายจัดการ การสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี มาทุกท่านน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไผ่กะลอมน้ำปูอีกแล้วเนาะอ่าตอนนี้มาพบกับติ้งและทีมงานหมดทุกคนเนาะอันนี้ก็คือภรรยาของ
สบายดี
ไอคิวเนาะแล้วก็ทางหน้าก็จะมีน้องไม้โชเฟอร์รถแล้วก็ไอคิวของเราเนาะพระเอก
น้องน้องไหม สบายดีเด้อสบายดี
ตอนนี้อ่าหลังจาก อี พี แล้วที่เรามาสรุปอ่ารายจ่ายเนาะเฮือนน้องล่าแล้วก็บ่ได้มาเพราะว่าเอ่อเป็นเวลาอาทิตย์หนึงเนาะพี่น้องตอนนี้ทางล่างของติ้งเนาะรถนี้เป็นเตเครื่องเนาะเพราะว่าอ่าเราซื้อเครื่องมาขึ้นเฮือนให้น้องล่าเนาะพี่น้อง
นี่แม่น้องโอ บ่เห็น
จะมีอุปกรณ์เป็นเครื่องห่ม
โอ้ น้องลา
เครื่องนอนแล้วก็เป็นเครื่องเฮือนครัวแหละพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีของชิ้นใหญ่อันนึงมีเป็นสะพายของอ่าให้น้องเนาะเพราะว่า
เห็นโอ้
<coughs> รายจ่ายทั้งหมดที่เราซื้อให้น้องนะพี่น้องจะตกอยู่
นี่ นี่ นี่บ่เข้าเพลง
อ่าเจ็ดล้านห้าแสน
บ่คอยได้บ่ต้องใส่อารมณ์ได้
เจ็ดล้านห้าแสนแล้วก็ถ้าเป็นเงินบาทก็จะตกอยู่ประมาณอ่าหมื่นห้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าอันจะมีหยังใดในเนาะเครื่องเนาะไปตอนนี้เรามาฮอดที่น้องล่าแล้วเดี๋ยวพี่น้องข้างล่างก็เป็นรถที่เราอันตั้งเครื่องมาอ่าให้น้องล่าเนาะเดี๋ยวจะมีหยังใดก็เราไปเบิ่งติดตามรับชมนำกันเลยเนาะน้องบ่ฮู้ว่าน้องอยู่ไสโอ้นะพี่น้องน้องล่าพุ่นเห็นเนาะน้องล่าเห็นแล้ว
ปิดเพลงแล้วก็ถอยบัดคันไดเลย
<laughs> สบายดีน้องล่า ไอ ดี ไอ คิว เนาะตอนนี้น้องล่าบ่ฮู้เทื่อดอกว่าอุปกรณ์ทางล่างของเขามันมีหยังแด่เนาะ
นั่นล่ะเอื่อยดูไปใช่ไหมนี่นี่นี่เอ้ยฟักอ่าอ๋อไปไปนำเงิน
เดี๋ยวเกี่ยม
ไปยัง
เกี่ยมขึ้นเครื่องขึ้นหันน้อง
นี่แหละทุกคนอันนี้คือน้องล้านในมือนี่ทุกคนล้านดีใจบ่ได้เงินไหม
อ๋อ
ดีใจยิ้มให้กล่องเราดีใจยิ้มให้กล่องเรายิ้มให้ล่างดู เมื่อเราก็มาเบิ่งนำกันเนาะอ๋อคือคือเท้าเหรอ ไหนโอ้
<laughs> ไอ้ปินมาทางนี้บ่
อ่ะลักคนขึ้นไปกัน ไหน เอา
อืม
มามานี่มา
แทงแทนแทนแทน
ตู้เย็น
มักบ่
มาบ่ ได้ได้บ่
มัก
เคยเคยได้ใส่บ่นี่ ได้
บ่เคยได้ใช้
เบอร์สันมาจะได้
<laughs> ตื่นเต้นหวัดหนาวติ
น้องลาซัดเบิด
อ๋อมือยังเย็นๆอยู่นี่
ซัมซุงทุกคนเนาะยี่ห้อซัมซุง
เลือกเอายี่ห้อดีๆสุดละ
ยาง ยางดีเลยทุกคน ยางดีเลย นี่ทางใน
โอ้ เขาก็เลือกลายสนิทสมควรบ่ว่าไอ้คิวเพิ่นว่าเอาตัวอันมียี่ห้อแล้วก็อืม
คักสุด มันจะมีไฮเออร์มียังแล้วก็ยี่ห้อที่เราบ่ฮู้จักก็บ่อยากเอาพี่น้อง
แม่น
ตัวนี้กับไฮเออร์ราคาเดียวกันอ่าสาม สามล้านปลายแหละแต่ว่าข้อเขาเจ้าได้อยู่สามล้านเต็ม
แม่นเขา
สามล้านตะกี้คือราคาตัวนี้เลยทุกคนเนาะ อ่าแล้วก็เครื่องมาล็อกตอกแตกเครื่องใส่เครื่องซอยอู้หลายทุกคนเดี๋ยวสิพากันค้นขึ้นเฮือนก่อน แต่ว่าตู้เย็นนี่เอาไว้เฮือนครัวเนาะ หรือว่าเอาไว้ห้องนอนน่ะ เอาไว้เอาไว้บ่ได้
เอาไว้อยู่เทิง
ตู้เย็นเอาไว้เทิงอะ
ยันเสียวะ
เอาไว้อยู่เทิง
แต่ทางทางนอกนี่บ่ทางนอกแต่ว่าถึกฝนคือว่าอ๋อ เฮือนครัวนี่
เปิดป๊อกไว้บ่ ป๊อกไอ้ป๊อก ปะปะเขาตำน้องมาเลยก็ <laughs> น้องป๊อกพอดีมาสบายดีกล่องไอ้พูด
บัดเด
เออเดี๋ยวนี้น้องลามาสิเอาตู้เย็นไว้ห้องนอนมาเลยครับไอ้อะ
<laughs> เอาไว้ใส่ดีมักไว้ใส่
<laughs> เอาไว้เทิงเอาไว้ลุ่มมา
เอาไว้เทิงก็ได้
เอาเอาไว้อยู่เทิงแต่ว่าเอาไว้นอกอะนะ
อย่ามันเสีย
เอาไว้ในห้องมันก็ได้
เอาไว้ในห้องก่อนเนาะแล้วก็มื้อหน้าถ้าว่า
บัดมันดีแล้วก็จึงมาไว้เฮือนครัว
ทางลุ่มนี่ เมียนเป็นที่เรียบร้อยมาอยู่แล้วค่อยเอาลงเนาะอ่าโอเคทุกคนฉะนั้นเราจะได้ห้ามขึ้นเฮือน
อืม
มาห้ามช่วยกันกันจังใดนะ เนาะ
<laughs>
น้องกับอัน น้องลาก็ช่วยกันค้นคืนมาลงใต้ขึ้นเฮือนเนาะ
อันโตโตนักแม่นให้ผู้ใหญ่คนพวกน้องเอาเป็นคู่แล้วก็เป็นอัน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คน
อ่ากระต่าย
ยิ้มมั้ยิ้มนะ
นี่แม่นแก้ว
นะ เนาะปะเนาะปุกอะ สบายดี โอเค อะไรท้ายตอนคนขึ้นวันนี้ให้จะเด้อรู้นะ
มาพี่น้องติ้งก็อีคนตัวอันที่มันเบาเนาะคนใดติ้งก็อีคน
เอ่อ ฮิตฮิตมีเบียกอะห้าจกตู้เย็นช่วยนะ
แม่นห้าผู้ชายมายกซอยตัวนี้ขึ้นคนเลยเนาะ
คนนั้นเลยนี่น้องมาอยู่เทิงบนท้ายแบบนี้อยู่บน
อ่ามือกองเฮาขึ้นมาเลยมะ อ๋อ
เออยิงแล้ว รีบเอาไว้โป๊กไว้นอก
เอาไว้นอกก็ได้
โตผู้น้อยเก่งแท้ ตัวนี้เป็นผ้าห่มเนาะพี่น้อง ผ้าห่มแล้วก็หมอนมันจะมีซ่องเป่า ตัวน้องปอกเอาขึ้นมาตัวนี้ก็แม่นอัน อ่า จะมีหมอน
ได้หน่อย
อืม
เอาไปจับ
เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> อันนี้ชิ้นใหญ่ที่สุดคือตู้เย็น โอ้ยยักษ์เคบเนาะ
เอาจับอะไร
แคบเออ
ค่อยๆเด้อ ตู้เย็น ยี่ห้อซัมซุงนะพี่น้อง
บ่ต้อง
บ่ต้องเงียงบ่ต้องเงียงลายโอ้ยตุ๊ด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  คนน้อยก็มาคนซอย เฮ้ยพี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวล จะ
นี่
อุปกรณ์ ทำมาหากินให้หมดเลย โอ้ยคนน้อยก็แพ้
โอ้คุณหน่อยก็แพ้เนาะ
เอาตัวนี้ไปได้น้องปอก
ครบละ ตู้เย็นยังไงทุกคน มานั่งหรอนั่งหรอ
น้องปอกน้องล่านั่งนั่งนี่เหรอ
นั่งมาแล้วนั่งนี่ ป๊อก นี่ไหมใครบอก ก็จะลีเดอร์
นั่งท่านก็ได้ ไอ้หลังไอ้หลังยับเข้าไปในตึ้งไม่นึงเออ
สบายดีคนนี้กันเนาะ
สวัสดี
สบายดีอยู่ครบหน้าครบตานี่ไอ้ลั่งน้องลาน้องป๊อกแล้วก็น้องจันแม่นะ เอาได้ยินข่าวว่าน้องจันมาไปใช่ละเอ่ยนะ
ไปน้ำฟ้า
ไปน้ำฟ้า
ไปเวียกวะ
อ๋อมีเวียกที่น้ำฟ้าเนาะ
บ่ได้เห็นน้องจันซ้ำ
นาน้องจันจ่อย อ่าบ่เป็นหยังทุกคนเนาะมื้อนี้คือ
ยังมีอีกบินหนึ่งเลย
ยังบินหนึ่งตกใช่บ่
บอกไอ้ไม่
อ่าจะอยู่ในรถแต่ว่าบ่เป็นหยังตะกี้ให้เบิ่งแล้วทุกคนเนาะ ก็นั่นนี่ทุกคนคือมื้อนี้เป็นมื้อที่เฮาสรุปเนาะเป็นมื้อที่เฮาอ่ะ อ่าคลิปก่อนเฮาได้สรุปแล้วทุกคนเนาะคลิปก่อนเฮาได้สรุปแล้วว่าเฮือนหมดไปเท่าใดแล้วก็แต่ว่าน้องป๊อกกับน้องลาบ่อยู่มีแต่ไอ้ลังอยู่ คือเฮือนหั่นเพราะนั้นคลิปก่อนเนี่ยน้องลาบอกว่าเฮือนรีวิวขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะสำหรับเฮือนก็คือสำหรับโตสื่อวัสดุอุปกรณ์แปลงเฮือนนะพี่น้องคือเฮาหมดเงินอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นกับ สองพัน ปลายบาทสำหรับสื่อวัสดุอุปกรณ์คือเป็นไม้เป็นอย่างขนาดพี่น้องคือรายละเอียดกูคิวได้เฮ็ดคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะทุกคนเนาะก็คือเฮาหมดซ้ำนั่นแต่ว่าเฮาจะได้ ให้ค่าสร้างพร้อม ค่าสร้างนี่หมดอยู่ที่อ่าสามล้านห้าแสนกีบเป็นเงินบาทไทยก็คือเกือบฮอด ห้าหมื่นเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ ค่าไฟฟ้าค่าไฟฟ้ากูคิดว่าได้ไล่ใช้เฮือนเนาะค่าไฟฟ้านี่แยกออกก็คือเจ็ดล้านเออหกล้านกับเจ็ดแสน ก็เป็นเงินบาทไทยก็ ถืออยู่อ่าหมื่นหมื่นสี่ละพี่น้องรวมทั้งหมดทั้งมวลเลยก็คือ สองแสนกับแปดหมื่นบาทเต็ม
เฉพาะ
สองแสนกับแปดหมื่นบาท สองแสนแปดหมื่นบาทนี่คันไล่เป็นเงินกีบนะปัจจุบันก็ ประมาณเกือบร้อยสี่สิบล้าน เกือบถึงหน่อยลังเนาะ นางนางป๊อกบอกเกือบถึงร้อยสามล้านมาสั่น แต่ถ้าถ้าเขาบ่ได้ต่อไฟฟ้าเขาก็น่าจะประมาณนั่นแหละเขาต่อไฟฟ้าเขาเนี่ย กับอันขาสร้างพอทุกคนที่ว่าเซ็ตสมบูรณ์เฮือนเนาะ
แม่น
คืออย่างทางลุมก็คืออย่างที่ครูคิวได้บอกไปนั่นแหละเพราะว่าเอาเอาซ้ำนี่ไปก่อนน้องป๊อกกับน้องลาก็ย้ายมาอยู่ก่อนมือใดที่ดีก็ห้ามือห้ายามแล้วก็ มาอยู่เนาะจะห้าแรกมือมือใดดี
ว่าเขาจะฮอดนา บุญปีใหม่วันที่หนึ่งบุญปีใหม่พาพี่น้อง อันนี้ยังทัน
ยังไม่ทันมาเถอะมาอยู่ก่อนบ่ได้อะ
มาอยู่ก่อน
เอ้าสันเพื่อนแล้วเราดู
เพราะเขาคันไอ้ที่ไวขึ้นมาได้ก็ได้เขาจะไปข้ามไปเอื้อนอันอย่าที่พี่น้องมาไล่มือไล่วันเนี่ยขึ้นเลยคันมาท่าวันที่หนึ่ง
บ่เอาสิคือไอ้บันไซเพิ่นโทรมาล่มแล้วเพิ่นว่าเอาตามที่สะดวกแล้วแล้วก็คือให้มาอยู่ให้มาบุรบัตก่อนเลย มือใดดีแล้วก็มามาขึ้นถ้าว่าไอ้บันไซเพิ่นมาทันก็ประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองเพิ่นก็สิมาเยี่ยมยามหาก็คอย จัดพระเขาสามัคคีกันเล็กๆน้อยๆเด้อนะฮะเด้อ โดยโดยตลอดเลย
เอาเพิ่นไปห้ามมือดีๆก่อนเราจึงขึ้น
โดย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 ตลอดได้ล่างเนี่ยเนาะได้ไหม
ตามที่แจ้งเขาว่าจะได้กว่าท่าฮอดวันที่หนึ่งเขาว่า ไอ้พี่เขา
ตามตามจิตใจไผ
อยากให้มันฮอดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งจึงขึ้นวะ
ตามจิตใจเข้าว่าหอวันที่หนึ่งตามจิตใจอายดิ
โดยโดย
หอวันที่หนึ่งสั่นแต่ละมือนี่เครื่องของเอามาเบิดเราอายมานอนเฝ้าบ่ได้ป่ะมานอนเฝ้าละละบ่ได้ป่ะ ไฟฟ้าก็มี
ไอ้น้องป๊อกน้องลาว นอนก็ได้
มันก็
คัน
อ๋อ
บ่ไล่มือไล่วันบ่ไล่บ่ทันคืนนี่จังว่าเฮาเป็นพ่อเรือนเป็นเฒ่าแก่เนี่ยเฮานอนบ่ได้ คันไล่มือไล่ คืนเรียบร้อยแล้วเนาะพี่ก็ฮู้คนก็ฮู้เฮาจึงนอนได้
อืม
ใช่ไหม โอ้ยไม่ไล่ได้มือละกายซีกอ่ะเลยวันนี้ไว้ฉลอง
อย่าไปยาก
เดี๋ยวมือเป็นลองเออ
ไม่นอนเราเอามือไว้
นี่ เอ็งยันพ่อนก็ลูกวุฒแรง
แต่ว่าอีอีอาการอีอาการสู้อันหมดเนาะ
ก็รอโอ้รอดมือแล้วก็ฉลองมือนี่ก็
มือมือได้ดีเจ้าก็มาคืนมาอยู่มาบรบัดก่อนว่าเฮือนมันแล้วแล้วบ่นอนบ่บ่เป็นตินี่
เออ มีพวกร่องเลยเพลอเลย กาเออพวกร่อง
แล้วก็มือได้ที่คืนแล้วก็ค่อยหามือใหม่มาคืน
คนบ่อยู่พี่ก็อยู่เลยคันเอาเฮ็ดป้าดุน
เออเขาเขาจะถามอันเฒ่าแก่เขาว่าเขา ถามไอ้แก่เด้อ
ถามถามเราไปถามเลยบ่แม่นเว้าเรา
ทำแม่นเฮ็ดให้มันแล้ว
บ่เฮ็ดบ่ได้เลยถามเราก็ไปถามดีๆมือได้
แน่เอาเฮ็ดป้าจะนี่น่ะคนบ่อยู่พี่ก็อยู่เลย
ดีแล้วก็เอามาคืนเด้อ เครื่องของก็เอามาเบิดแล้วอันนี้มีหลายเด้อหลายสิ่งหลายอย่างเด้อ
เอา
ได้เลย
ในอยู่นี่มันเป็นภาษาจีนได้ไหม <laughs> ข้อยก็บ่ฮู้อ่านแต่ว่า
อันเจอ
เครื่องนอนนี่ครบตั้งแต่หมอนหัวผ้าเสื่อก็สามตัวมุ้งก็สามอัน
มอนมอม
ผ้าห่มก็สามอันแบบอันใดก็เอามาคู่คนหมดอันนี้
ครบคนหมดเลย
คนหมดเลยเครื่องนอนนี่เนาะมีผ้าเสื่อผ้าห่มหมอนหัวมีมุ้ง ครบแล้วก็เครื่องครัวก็ตั้งแต่
มี
ถ้วยบวงจานชามไม้ถูหม้อแหกแตกกระโปะ
ถ้วยบวงเอ่อ เคียง
มีฮอดเคียงพู้นมีฮอดอันซุมาละทูของน้ำก็มี
แต่
ครบเบิดเลย
เดี๋ยว
แต่ว่าเอื้อยเอื้อยเอาอัน อิหยัง ส่วนน้อยเนาะส่วนน้อยว่าน้องลาห้าน้อย
อ่า คือทุกคนคืออันสวนที่เป็นอ่าเครื่องส่วนตัวของน้องลาที่อันพี่น้องคอมเมนต์บอกครูคิวซื้อว่าครูคิวก็บ่ฮู้ซื้อครูคิวได้บอกน้องติงเพิ่นแล้ว น้องติงเพิ่นก็ซื้อมาให้ทางอ่าน้องลาเพิ่นแล้วเนาะกำลังสิเป็นสาวแล้วน้องติงเป็นคนจัดการเองหมดเลยก็รวมอยู่ในนี่แหละพี่น้องเนาะอ่ามีฮอดผ้าเช็ดโตมีหยังพี่น้องเฮาจะมาเบิ่งมันก็หลายเกินไปเนาะเดี๋ยวบ่เดี๋ยวจะให้น้องค้นเครื่องเข้าในเด้อก็ตัวนี้พี่น้องนี่นี่พี่น้อง
ครบสุด แม่น
บินเครื่องน่ะพี่น้อง บินจะเป็นประมาณเครื่อง เครื่องนุ่งเอ่อเครื่องนอนพี่น้องเนาะมุ้งม่อนต่างๆแล้วก็ลงมาก็จะเป็นผ้ามิดเสียมควานลงมาจะเป็น อุ้งน้ำกระติกน้ำกิน อ๋อเอาเป็นว่าครบเบิดนะทุกคนเนาะ อ่ารวมทั้งหมดอยู่สี่ล้านห้าแสนกับสามสิบพันกีบ สี่ล้านห้าแสนกับสามสิบพันกีบเฉพาะเครื่อง
เฉพาะเครื่อง เฉพาะเครื่องเรือนครัวเครื่องนอน
แม่นแม่นแม่นเฉพาะเครื่องแล้วก็ตู้เย็นอยู่ในโอ้ตู้เย็นซัมซุงอย่างดีเลยคือตัวนั้นแต่มันสามล้านเต็ม
มีมีอยู่ฮ้อ แม่น
เนาะบินอยู่ในรถบ่ได้เอามา
เขาเจ้าว่าสามล้านหกแสนเนาะแล้วก็
เขาเจ้าเว้าแพง
ต่อต่อ
ต่อต่อกันได้สามล้านเต็ม
<laughs> ได้สามล้านเต็ม
รวมกันก็เป็นอยู่เจ็ดล้านกับ ห้าแสนสามสิบพันกีบ
ห้าแสน เฉพาะเครื่องซื้อมื้อนี้
เจ็ดล้านห้าแสนสามสิบพันกีบตกเป็นเงินบาทไทยอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพอดีเลย
แม่น
กะทางผู้ใหญ่ใจบุญก็ บ่แม่นไผผู้อื่นไกลคืออ้ายวันไซคือเก่าเนาะเพราะว่าเฮือนอ้ายคิวได้บอกไปแล้วว่ามีทางอ้ายวันไซเพิ่นออกออกทุนออกฮอนมาอยู่สองแสนกว่าแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยอุบลเพิ่นออกเงินมาอยู่หกหมื่น
คนเดิม
อันบ่รวมทางค่าดินเนาะค่าดินต่างหากเนาะ
ได้ได้
ก็อันนั้นคือผู้ใหญ่ใจบุญสองท่านที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ อันนั้นก็แล้วก็ตัวนี้เป็นอ้ายวันไซเพิ่นโดยเฉพาะเลย
อืม
อ้ายวันไซเพิ่นก็ฝากมาหนึ่งหมื่นกับห้าพันบาทให้มาซื้อเครื่องหอเครื่องเรือนเพิ่นก็เน้นว่าอยากอยากได้ตู้เย็นพร้อมนะนะ
โดย
<laughs> อ่าพอดีเบิดเลยพอดีซื้อตู้เย็นเราเอาอันแม่นหยังก็อันยี่ห้อตัวมันโอเคหน่อยหนึ่ง Samsung พี่น้องเนาะก็คันไล่เป็นเงินบาทไทยตัว
แม่น
Samsung ตัวนี้ก็ หกพันห้าร้อย พุ่นติประมาณ หกพันห้า
อืม
ร้อย บาทพุ่นแหละพี่น้องก็ถือว่ามาฮอดหอฮอดเรือนของน้องป๊อกน้องลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องน้องลาดีใจเนาะได้ใส่ตู้เย็นแล้วบัดนี้ใส่ตู้เย็นเอาไปเฮ็ดหยังเอามาหยังใส่เด้
เอาผัก
เอาผักใส่ฉีดมาแท้
<laughs> น้องลาว่าตู้เย็นซื้อมาใส่ผักพี่น้อง
ตู้เย็นซื้อมาใส่ผักโดยเฉพาะสำหรับน้องลา <laughs> ใส่น้ำใส่หยังก็ได้เจ้าก็คันเป็นหืดจังซี่ก็บ่ต้องกินน้ำเย็นเด้อ
โดยโดย
ต้มน้ำเย็น
กินน้ำอุ่นเอาอืม
หมายความว่าตู้เย็นนี่ให้น้องป๊อกกับน้องลาใส่แล้วเจ้านี่โอ้ใส่บ่ได้แล้ว
มีแต่ของกินกินกัน
แม่น แม่นคันสิกินเบียร์ก็เบียร์เย็นก็บ่กิน
อืมกินยังแล้วอัน
<laughs> บ่กินนะ
อันอันเย็นเย็นอันบ่กินแล้ว
อื
งับตัวหัวหน้าฟดนะ
ม เนาะ
นี่ก็เรนน้อยได้เสียเรากินนี่ละอ่อนนั่นนี่
เอาซั่นก็
ถ้ากัน
เอาจังซี่ซะอันให้อันน้องหลาน้องป๊อกไอ้หลังเป็นเจ้าของเรือนแล้วก็เจ้าของที่ได้เครื่องของไปมื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วเนาะจังซั่นก็
โดยโดยดีใจโดย
บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่นก็มีแต่ว่าอ่ายกมือขึ้นแล้วขอบอกขอบใจเพิ่นเนาะพ่อวันไซ
อืม นบงาม
อ่าขอบอกขอบใจผู้แปลงเรือนให้ก่อนเนาะผู้แปลงเรือนก็คือพ่อวันไซกับผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็รวมมาทางซื้อเครื่องของนี่เนาะ
เออ
อันใดที่ดีก็บอกเพิ่นหั้นอวยไสให้พรเพิ่นให้เพิ่นมีความสุขอิหยังก็ว่าไปเนาะ
ๆแม่น แม่น
เอาไอ้หลัง
ผู้ใหญ่
อ่า
เพลงเพลงอันนั่งเลย
เว้าแรงหนึ่งเด้ออ่าน้องลายกมือขึ้นจังซี่เออเอาขอบใจเพิ่นเด้อพุ่น
อ่า สบายเด้อ ลาขอฮักให้วันไสเนาะที่ว่าแปลงเฮือนแปลงซ่านให้น้องลาให้น้องป๊อกน้องจันเนาะ
อ่า
นี่ก็ดีอกดีใจให้อาหารมันยืนให้สุขสบายดีเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุขให้สุขภาพเข้มแข็งเนาะขอขอบใจขอฮักให้วันไสนี่ก็ขอให้วันไสซื้อเครื่องซื้อของมาซื้อตู้เย็นซื้อเครื่อง
เฮ้ยเนี่ยไทยแต่เราไป
นุ่งห่มห่มผ้าห่มหมอนเครื่องกินต่างๆขอขอบใจหลายๆขอฮักให้วันไสเออเดี๋ยวบ่มีหยังเนาะขอบใจอยู่ดีมีแรงขอไว้ใส่อวยพร
ไทยไว้เราไปโอ้ยชู ชูนะ
แม่นเนาะสาธุเนาะก็อ่าขอให้คำอวยไสอวยพรเนาะไปฮอดไปถึงผู้ใหญ่ใจบุญทางสองท่านเนาะก็คือผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยอุบลและทางอ้ายวันไซพร้อมเนาะขอให้อ่าผู้ท่านทั้งสองคนแล้วก็พร้อมด้วยครอบครัวเนาะหมดสุผู้สุคนจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบนี่แหละปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะอ่าน้องหลาน้องป๊อกก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรือนก็ได้ อีหยังก็ได้เบิดแล้วครบถ้วนเนาะอ่าอย่างเฮือนทางลุ่มก็คอยคอยว่ากันไปเอาไว้น้องป๊อกน้องลาสามารถไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการหาเงินหาคำได้ก็ช่วยๆกันปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเก่าส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเนาะนี่เฮือนนี่ยังก็ประตอกประตูใส่เบิดแล้วพี่น้องนี่ประตูก็คือประตูลูกบิดคักแน่พี่น้องเนาะคักบัดนี้เนาะ
ได้ได้
อ่าก็คือน้องว่าหั่นแหละไอ้ลังหามื้อหายามแล้วก็ขึ้นแล้วก็มาอยู่เลย
ได้
มื้อใดดีก็
เดือนหนึ่งหรือว่าสลอง
ก็ปัดกวาดอนามัยสะอาดสะอาดแล้วก็จึงเอาเครื่องนอนเอาเครื่องย่างออกแล้วก็ห้ามื้อดีแล้วก็ขึ้นมาอยู่มานอนมานอนเฝ้าก่อนเพราะว่าเฮือนมันแปลงแล้วยันมันอีเศร้าอีหมองนี่มันเป็นเฮือนใหม่นี่แล้วก็บาดมื้อนั้นค่อยเอาซ้ำเท่าสีแก่ขึ้นมาเฮ็ดฮีตของเลย
โอเคเนาะ
ได้ได้อันนี้เราจะถามมันนั่นนะพี่น้องเขาก่อนเนาะโอเคอันตระกูลเราเนี่ย
อืม
ถามเขาก็ว่าเออคันเขาว่าเออมานอนก่อนก็ดี เขาจะมานอนเขาจะไล่มือไล่วันดีเดียวจะมานอนก่อนเนาะ นี่เขาว่าโอ้นอนอย่างนั้นบ่ได้แหละ เราจะไล่มือไล่วันนั้นให้ลูกหลานเรามานอนท่า
อ่าโอเคโอเค
ฮอด
อืม
ได้ก็ได้
เออฮอดวันที่หนึ่งเราจึงขึ้นเฮ็ดขีดคองนี่เฮ็ดพี่เฮ็ดหยังนี่
บ่เฮ็ดก็ได้ติพี่เฮ็ดอะ ตอนไหนเฮ็ดอะ
<laughs>
<laughs> โอเคโอเคเอาตามนั้นแหละตามที่ฮีตของอะไรก้อยก็มันคนละฮีตของกันเนาะ
ได้ได้
โอเค
ก็คือกัน เดี๋ยวให้น้องๆคนเครื่องเข้าห้องกันเนาะ
นี่อัน อ่ะเจ็ดนาทีได้ เสียบไฟหลังจากเสียบไฟแล้วก็บ่ต้องเอาหยังเข้า จะจะใส่มาถุงยางพลาสติกหรือแกะแกะเอาเบิดนี่ แกะเอาเบิดนี่แหละ ก็ อันนี้พร้อม อันนี้เดี๋ยวจะให้น้องชายประกอบให้
ตัวนั้นแม่นอันจับติ
ไหมไหม ไหม อ่า เอาโทรบิดมาประกอบนี่ให้น้องได้ไหม ผมมีอ่ะ ไอ้แก้วมีโทรบิดว่าอยู่อันรถไอ้แก้ว
ตัวนี้แม่นเขาเจ้าเอาไว้ให้ฮอด ชั่วโมงหนึ่งจึงเสียบไฟเพราะว่า
ครับผม อ่าจับเลย
อัน
ตัวนี้บน
น้ำยามันจะอันนั้นนี่
ตัวนี้นะจะเป็นบนใส่ไข่ดิตัวนี้เนาะนี่
แม่นๆใส่ไข่
บนแกะแกะไอ้เบิ่ง แกะออกมันเลย ปากปากมันเลยนะพี่เออ มือสั่นแต่ว่า <laughs> จะกินข้าววะ ตัวนี้นะจะใช้นี่นะ
ใส่ไข่
เวลาได้ไข่มากก็ไข่ไข่ปลาเลยเออครับ
เลี้ยงเลี้ยงไก่แล้วก็มีไข่เอาออกมาไว้กิน
อันนี้แม่นตัวนี้ เฮ็ดจังได๋วะเนาะ
ตัวนี้มันอันจับ
เพราะ อันนี้คือไอ้ว่านี่แหละอันนี้นะ ใส่มาแล้วแกะแกะเอาเด้อ แล้วก็ตัวนี้น่ะตัวทางตีนมันบอกไอ้ล่างแป้งแป้งโต๊ะใส่ก็ได้แป้งตังตำประมาณนี้แล้วก็เอาย่องไว้นี่
แป้งไม้หยอง
นี่นะ
แต่ว่า
คันถ้าว่ามือได้มาอยู่ได้แท้แล้วก็เอาลงไปลุมก็ หาเขาจะเอามาห้ามให้นะ นี่
แต่ว่า
ตัวนี้จะมีอันนี้ตัวนี้
น้องปอกอันเอาถ่านไฟเด้อเด้อเอาถ่านไฟใส่ถ้วยน้อยแล้วมาใส่ตู้เย็นเด้ออันมันเป็นดับกลิ่นเด้ดับกลิ่นตู้เย็นแล้วก็บ่เฮ็ดให้ตู้เย็นเพไว้เอาถ่านไฟสองสามก้อนก็ได้ แล้วก็ใส่ถ้วยช่วย มาใส่ตู้เย็น
อันนี้ครับนี่
เด้อพี่น้องเนาะเครื่องก็คนเข้าห้องแล้วห้องตัวนี้อาจจะเป็นห้องของน้องล่าเนาะน้องล่ากับน้องปอกน้องจันนอนนำกันเนาะเพราะว่าเป็นสามสาวเด้พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้หันนั่นน้องอันน้องจันอาจจะบ่ได้มานอนนำน้องปอกเนาะมีแต่อ่าน้องล่าเนาะจะอยู่ห้องนี้เป็นอ่าหลักๆก็จะเป็นน้องล่าแหละเพราะว่าอ่าน้องปอกก็จะไปอันรับจ้างเฮ็ดเวียกเนาะให้น้องล่ากับอ่าไอ้หลังเพิ่นอยู่เรือนแล้วก็ส่วนห้องทางข้างๆหั้นจะเป็นห้องของไอ้หลังเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะน้องล่าดีใจว่าได้เครื่องวันนี้
ดีใจ
ดีใจ <laughs> ก็เพิ่นอันทั้งหมดทั้งมวลคืออันเฮาได้เว้าไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นอันไอ้วันไซเนาะเครื่องที่ว่าเฮาซื้อในมื้อนี้เนาะเป็นไอ้วันไซเพิ่นเป็นคนซื้อเนาะเพิ่นอยากได้อันตู้เย็นให้น้องล่าแล้วก็เฮาก็พยายามซื้ออันเครื่องอุปกรณ์เข้าเรือนแล้วก็เครื่องนอนแล้วก็พอเหลือส่วนหนึ่งได้ตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะอันตู้เย็นนี้น้องล่าอย่าเอาใส่หยังเด้
ใส่ผัก
เอาใส่เอาใส่ผักพี่น้อง <laughs> น้องล่าบ่มักบ่อยากกินบ่ใส่ซีนว่าซั่นนะ เอา
ถ้ามีก็ใส่
ถ้ามีก็ใส่เนาะอ๋อน้องเพราะว่าผ่านมาแม่นบ่ค่อยมีไผซอกซี้นซอกปลามาให้กินเด้แต่ว่าดนๆก็ได้กินอยู่บ่ลูกชิ้น
โดยโดนโดนกินเทื่อหนึ่ง
ดนๆกินเทื่อหนึ่งแต่ว่าชุดนี้เด้น้องจันเลี้ยงไก่เนาะพี่น้องเนาะติ้งอันจะบอกอันน้องน้องหั้นเลี้ยงไก่เอาไว้สองสามตัวไว้กินก็ฮักต่อแห้งแล้วเนาะเนาะ <laughs> แต่ว่าเบิ่งผ้าเช็ดเนี่ยอยู่ในหั้นผ้าเช็ดอันซื้อมาให้แน่แล้วก็อ่ามีผ้าห่มบ่ฮู้ว่าถึกมักสีใดแต่ว่าเอื้อยก็เลือกเอาสีงามๆให้แล้ว <laughs> อ่าก่อนอื่นหมดเนาะติ้งก็ต้องขอขอขอบใจมานางอันไอ้วันไซผู้ใหญ่ใจบุญเนาะน้องล่าเนาะอ่าที่ว่าเป็นช่วยอุปถัมภ์ช่วยน้องๆเนาะแล้วก็ให้อ่าช่วยให้มีเฮือนอยู่แล้วก็ยังช่วยซื้อเครื่องห่มเครื่องนอนแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังซื้อตู้เย็นให้น้องอีกเนาะเพิ่นก็หมดอ่ามูลค่าหลายเติบเนาะปัจจัยที่เพิ่นช่วยก็หลายสมควรเนาะพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้ก็มีแต่จำพา เอฟ ซี มามาเบิ่งเฮือนน้องล่าแล้วก็อ่าเฮาก็บ่ได้บอกทำอิฐแม่นบ่ได้โทรบอกว่าจะซื้อเครื่องมาให้น้องล่าเนาะอ่าน้องล่าบ่สิฮู้ซ้ำแม่นบ่ <laughs> น้องล่าก็ตกใจเนาะมาแล้วเห็นเฮาอันขี่รถเข้ามาเลยหั้นนะน้องล่าบ่ฮู้ดอกว่าเฮาไปซื้อเครื่องมาให้น้องเนาะอ่าคลิปนี้ก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะอีกจักหน่อยติ้งจะสวนอันน้องล่าถ่ายคลิปเนาะเกี่ยมไปเบิ่งช่องของน้องล่าได้เนาะเดี๋ยวมื้อนี้หั้นอ่าติ้งจะสอนน้องถ่ายคลิปแล้วก็จะเอาไมค์ของติ้งให้น้องใส่เนาะเพราะว่าโทรศัพท์น้องบ่มีไมค์แล้วมันบ่ดูดเสียงบ่มีเสียงเลยเนาะเดี๋ยวมื้อนึงเฮาไปเฮ็ดคลิปเนาะแต่ว่าคลิปยังติ้งบ่บอกเทื่อเดี๋ยวถ้าไปติดตามอยู่ช่องของน้องล่าเนาะอ่าคลิปนี้ก็จะขอตัวกลับก่อนเนาะน้องล่าเนาะ สบายดี